สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องแม่จินนะคะ สืบเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ที่มีแมวจรมาขออาศัยคลอดลูกนะคะ อาทิตย์นี้ไม่ทราบว่าแม่แมวเอาลูกไปไว้ไหนนะคะ คาบหนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้แม่แมว แม่แมวมาหานะคะ มาหาเพื่อที่จะหาอาหารนะคะ เพื่อที่จะหาอาหารนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกหายไปไหนไม่รู้ แต่ว่าแม่แมวเนี่ยคงหิวนะคะ หรือว่าคิดถึงก็ไม่รู้นะคะ มาหาอาหารค่ะ มาชะเง้อดูที่ที่ข้างประตูนะคะ ดิฉันก็เลยทำอาหารให้กินนะคะ เป็นปลาทูนะคะ ปลาทูสามตัว เข้าไปส่องใกล้ๆไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะวิ่งค่ะ เขาเขาเขาไม่คุ้นกับกับกับเราอะค่ะ กับคนนะคะ เป็นแมวจรค่ะ ตอนนี้กำลังกินปลาทูนะคะ เมื่อกี้แกะให้สามตัว ตุนไว้ จะได้ให้นมลูกได้นะคะ ไม่ไม่กล้าเข้าไปถ่ายใกล้ๆนะคะ เอาแค่นี้พอ ฝนก็ตกนะคะ ไม่ทราบว่าเขาเอาลูกไปไปไหน กลัวว่าพอดีพอดีที่ที่เขานอนที่เป็นโอ่งนั่นนะคะ มันใกล้ๆกับปั๊มน้ำนะคะ ปั๊มน้ำอาจจะดังหรือไม่ก็แบบเราเข้าไปบ่อยอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็คิดว่าจะไปแย่งลูกเขาหรือเปล่านะคะ ก็เลยพาลูกหนีหายไปไหนแล้วไม่รู้ แต่ว่าตัวแม่นี่ยังจะมาขออาหารกินอยู่นะคะ แปลกนะคะ อาหารที่เป็นอาหารเม็ดอะค่ะ แมวจรนี่จะไม่ค่อยชอบกินนะคะ เขาไม่ค่อยชอบกินอาหารเม็ด เขาชอบกินปลาทู ข้าวคลุกปลาทูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเหมือนเวลาเขากินข้าวที่เราตั้งให้นะ เราต้องมองดูไกลๆนะคะ เราตั้งให้ไกลๆ แล้วก็นั่งมองดู เหมือนแม่แมวเนี่ยจะระแวง จะระแวง จะระแวงคนน่ะนะคะ กลัวคนนะคะ แมวจรนี่ก็จะกลัวคน เราไม่ได้เลี้ยงที่บ้านเรานะคะ เอ่อ เมื่อกี้คิดว่าเขาหนีหายไปแล้วไม่มาแล้ว อยู่ๆเขาก็มาโผล่หน้าที่ที่หน้าประตู เหมือนจะหิวนะคะ เลยเลยเอาปลาทูในตู้มาแกะให้ แกะให้พอตั้งให้เขาก็วิ่งอีกนะคะ ต้องต้องต้องบอกว่าต้องพูดว่าเออมากินเถอะไม่ไล่หรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาถึงพอนั่งสักพักเขาถึงเดินแอบแอบเดินมาแล้วก็มานั่งกินอยู่ แต่เขาระแวงระแวงเหมือนคนจะเข้าใกล้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ เนี่ยเขากินอย่างอย่างเมามันเลยคงหิวน่าดูอะค่ะ กินไปเลย กินไปเลยลูก กินไปเลย อืม นี่ถ้าเราลุกขึ้นเดินเข้าไปใกล้นะ เขาจะรีบวิ่งหนีเลยค่ะ ค่ะ ยังไม่กล้าลุกขึ้นเดินไป อยากให้กินให้อิ่มๆนะคะ เพราะว่าเขาต้องให้นมลูกค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะคะ เวลาเขากินอิ่มแล้วก็จะเดินไปยังไง หรือเขาจะวิ่งขึ้นไปทางไหน เมื่อกี้มาเนี่ยแกล้งทำเป็นไม่เห็นไม่มองไม่หันไปมองนะคะ เขาก็เลยเข้ามากิน แต่ถ้าเรามองอยู่เนี่ยเขาจะไม่เข้ามานะคะ หมดแล้วยัง หมดแล้วยังคะ กินหมดแล้วยัง อืม อิ่มแล้วยัง น้องอิ่มแล้วยังคะ อ่ะ อิ่มละ จะไปละ จะไปละ ไปกินน้ำในอ่างไปลูกไป เออ กินน้ำในอ่าง อืม อืม จะไปไหนทีนี้ จะไปไหนต่อ เอาลูกไปไว้ไหนละ อืม เอาลูกไปไว้ไหนละ นั่นแหละ แล้วก็จะเดินไป ไม่รู้เขาเอาลูกไปไว้ไหน นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อืม นั่นแหละ เขาจะ เขาจะหนีละ พอกินเสร็จเขาจะหนี ไม่รู้ อ่ะ เขาจะหนีไปละ วิ่งออกหน้าบ้านนะคะ ไม่ ไม่ทราบว่าลูกอยู่ไหนเหมือนกัน ค่ะ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่จินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ